สวัสดีค่ะ วันนี้ สิบเอ็ด HIGH-LOW ก็อยู่ที่งานมหกรรมโคเนื้อจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเราก็ได้มาจอบโชคเนรมิตฟาร์มขายน้ำเชื้อนะคะ ซึ่งขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวค่ะ และก็ได้เข้าไปทักทายเสี่ยตู่โชคเนรมิตฟาร์มด้วยค่ะ
ยังไม่มีขอก็ละหา
พ่อตู่คะวันนี้ได้เอาวัวมาประกวดไหมคะ
มาครับเอ้ยไม่มีวัวประกวดมีวัวมาโชว์
เอา เอาโชว์เฉยๆนะคะ
ครับผม
ตัวไหนบ้างคะ
มาสามตัวครับ
วันนี้เอาตัวไหนมาบ้าง
นี่เอาล็อกกี้
อ่า
ล็อกกี้ วาย แซด สิบทับหนึ่งแล้วก็ จัมโบ้นะครับโมเรโนแล้วก็วีโก้สองล้านครับมาสามตัวนะครับ
อ่า อ๋อพรุ่งนี้อยู่งานต่อไหมคะ
ขอบคุณ วันนี้คงคงกลับแล้วนะครับ เพราะว่าขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับที่มาชมแล้วก็ที่มาถ่ายรูปมา ขอถ่ายรูปมาทั้งอุดหนุนน้ำเชื้อด้วยนะครับ ต้องขอบคุณหมอและ เกษตรกรผู้ซื้อน้ำเชื้อทุกคนด้วยนะครับ รวมทั้งผู้จัดงานด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ
โอ้ล็อกกี้ยังรอเลย ลูกอะไร จำชื่ออะไรได้ ขอดยังเอาขอดว่าท่านเฮ็ดเสือบ่ค่ะ
อะไรครับพี่
เอาขอดว่าท่านเฮ็ดเสือ
เสือบ่ครับ
เสือบ่เอา
เสือมันเบิดครับ ไปงานสุรินทร์เหมือนเลยครับ
น้องเกอร์นี่
เอารถเขาท่าแล้วบ่
ได้เสือเอาขอด
เดี๋ยวจะไปถามมันที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวกลับมาครับอาทิตย์นี้
ว่าเป็นยังเสือเอาขอดเดี๋ยวค่ะถามหมอน้ำผีอยู่
เดี๋ยวหามาให้อ่ะ เดี๋ยวหามาให้
เดี๋ยว inbox เลยนี่เนาะ
อันนี้เราเราเราซื้อตัวไหนคะ ลักกี้กับวีวีโก้
บอกพี่อิวหน่อยซื้อตัวไหนล็อกกี้กับอะไรนะพี่โก้
อะไรนะ
หนูซื้อตัวไหนน้ำเชื้อ
ไม่รู้จำไม่ได้ ลัก
ล็อกกี้
ลักกี้
ล็อกกี้ครับ
ลักกี้วีโก้
ล็อกกี้กับวีโก้
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่อยู่จะขโมยเสื้อโชคเนรมิตส่งไปให้
ไหนโปสเตอร์มาโชว์พี่หน่อย ไหนโปสเตอร์อะ โปสเตอร์น้องโก้อยู่ไหน
ทุกคนคะ นี่คือโชคเนรมิตฟาร์มกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ หมอก็ยังมาเคาะประตูรถซื้อเลยจ้า เรียกได้ว่าปังทะลุดาวจริงๆเลย ส่วนน้องคนนี้นะคะเป็น เอฟ ซี อิ๋วเองค่ะ น้องน่ารักมากๆเลย คลิปหน้านะคะ น้องอิ๋วจะพาไปดูอะไร ฝากกดติดตามช่อง สิบเอ็ด HIGH-LOW Production ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย